นี่คือเมืองแฝดของประจวบคีรีขันธ์ที่อยู่ในแผ่นดินของกัมพูชา เมืองประจันตคีรีเขต ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้มีการตั้งชื่อเมืองใหม่ขึ้นมาสองเมือง ให้คล้องจองกันอย่างตั้งใจ เพราะได้ตั้งอยู่ในแนวเดียวกันระหว่างฝั่งตะวันตกและตะวันออกของอ่าวไทย ได้แก่เมืองประจวบคีรีขันธ์และเมืองประจันตคีรีเขต จึงเรียกเมืองทั้งสองแห่งนี้ว่าเมืองคู่แฝด ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ในช่วงยุคล่าอาณานิคมของฝรั่งเศส ได้มีการผนวกดินแดนประจันตคีรีเขตเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชา ทำให้ดินแดนแห่งนี้ตกเป็นของประเทศกัมพูชามาจนถึงปัจจุบัน และได้ถูกเรียกว่าจังหวัดเกาะกง และนี่แหละครับ คือเมืองคู่แฝดในอดีตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประจันตคีรีเขต